ผมบอยนะครับ เป็นช่างอยู่ที่ร้าน Like a Bike เมืองเอกรังสิตครับ basic เลยสมมุติว่าได้รถ motorcycle มาคันหนึ่งก็ต้องมี fairing มียางท่อไอเสีย แล้วก็ชุด safety ไปได้แล้วครับ สนาม สำหรับมือใหม่เริ่มต้นมีอยู่รอบกรุงเทพสนามเล็กๆ สามารถ search หาได้ไปวนเล่นได้อ่ะถ้าอย่างเราเราบอกว่าเป็นเป็นรถคลาสเล็กๆร้อยห้าสิบซีซีสองร้อยซีซีอยากข่าวเช็ดพื้น แสนหนึ่งสี่ร้อยซีซีสามร้อยซีซีก็สองแสนสองแสนกว่าก็เล่นได้ ถ้าถามว่าเฮ้ยสี่ร้อยซีซีอยากไประดับประเทศทีนี้แหละครับ ปัญหาเกิดแล้วครับสองแสนสามแสนมันไม่พอนะครับคนนักแข่งจะเป็นอาชีพใช่ป่ะถ้าคุณเริ่มจากเล็กๆแล้วอยู่ในเส้นทางตลอดนั่นเป็นอาชีพได้แต่ถ้าคุณมาเริ่มตอนโต แล้วไม่ค่อยได้พัฒนามาจากนี้นะคุณจะเป็นอาชีพลำบากเพราะว่าโดนโดนตั้งแต่เล็กๆมาเบียดเพราะเขาเริ่มมาตั้งแต่เป็นต้นกล้าเลย แต่อย่างกายอายุอาจจะมากกว่านิดนึงแต่ว่าก็อยู่ในเส้นทางของนักแข่ง ถ้ามีฝีมือพัฒนาขึ้นไป ขี่ติดโพเดียมเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็มีทีมแข่งติดต่อเข้ามาก็ มีรายได้เข้ามาเหมือนกัน